โจเจโตสวัสดีครับ สวัสดีครับนะฮะแหม่สวัสดีด้วยทุกคนนะครับ มาฮะไม้เดียวแล้วเลิกกันนะ กับทุน หนึ่งแสนแปดหมื่นสามพัน นะฮะ ซื้อไปเลยแสนสอง ไม้เดียวแล้วเลิกฮะ มาเร็วเคมเร็วบอกได้เลยว่าโคตรไวนะฮะ จะได้เลยเสียก็ช่างมันนะครับผมนะ จัดไปอยากดูกันนักใช่ไหมเออ Wide West Gold นะฮะ ลงค่าย P พี จี ไม่มีใครดูกันเลยนะฮะ โอ้โห รู้สึกเสียใจนะทำผลงานออกมานะครับ ไม่มีใครดูก็จัดไปฮะ Wide West Gold นี่แหละนะ เกมที่ทุกคนโปรดปรานมากที่สุดนะฮะ เวลาจิโกเล่นมันสะใจอย่างนี้ใช่ไหม ทุกคนนะ จัดไปครับผมนะ เฮ้ย อู้หูมาอีกว่ะ แหมแม่จริง อื้อหือจัดไปฮะ ย้ำมันเข้าไปนะฮะ มาดิ ก็มาดิ บอกแล้วจะบูจะโลช่างมันนะฮะ ขอเดือดไว้ก่อนแล้วกัน มา นายอำเภอฮะ โดนด้วย ยังไง ดาวมาเปล่า มาก็มาดิฮะ รออะไรล่ะครับนะ หมับเข้าให้หวานเจี๊ยบฮะแหม นึกว่าจะจบแล้วนะฮะ ตาสุดท้ายพอดีนะครับ แหมดาวมาช่วยชีวิตไว้นะฮะ แหมช่วยให้ เท่าทุนหรือว่าบวกหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย มีหวังนะทุกคนนะ จัดไปฝากกำลังใจให้จิโกหน่อย บวกหนึ่งมาหน่อยนะฮะ ใต้คลิปนะฮะ อื้อหือแน่นๆฮะ แหม โอ้โห จัดไปฮะไหนฮะ ดอกนี้ จัดมาแบบแน่นๆนะครับ แหม ยังไง นี่ไง นี่ไง อื้อหือ ไม่กล้าฮะ นายอำเภอมา มา หมับเข้าให้ นายอำเภออีกดอกไปดิ เออ นี่แหละ สไตล์จิโกนะครับ เออ <laughs> นึกว่ามีดาวอีกดวงนะฮะ เรียบร้อยฮะ มาเร็วเคมเร็วนะฮะ บวกไป สองหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้จิโกด้วยนะครับ ไปก่อนนะฮะ Let's go.